อ้วนเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีกันหน้าทุนนะฮะ กันหน้าทุนคืออะไร กันหน้าทุนหรือว่า Tailing Stop เนี่ย ยกตัวอย่างอย่างเช่นนี่นะฮะ อ่ะ เดี๋ยวไม่ต้องเลย ก็พูดถึงเนี่ยผมเข้าออเดอร์ทุนผมอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งหก ใช่ไหม แล้วเมื่อเวลาเรา buy เนี่ย เราจะต้องไปขายแพงกว่าใช่ไหมฮะ โดยปกติแล้วเนี่ย เราจะต้องรอให้กราฟอ่ะมัน อ่าเขาเรียกว่า อ่า วิ่งขึ้นมาก่อน ทีเนี้ยตัว เอส แอล ผมเดิมเนี่ยแต่ก่อนมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย อยู่ใต้ทุน อยู่ใต้ หนึ่งเก้าหนึ่งหก เนี่ย อ่านะฮะ อยู่ใต้ทุน แต่ทีเนี้ยเวลากราฟมันวิ่งขึ้นมาเนี่ย ผมก็จะต้องมากันหน้าทุนนะฮะ กันหน้าทุนก็คือ เราจะไม่เอาไปใกล้มาก เพราะว่ากราฟบางทีอาจจะสะบัดลงมาโดนนะ อาจจะสะบัดลงมาโดน เราจะเวลาเราไว้เนี่ยให้ไว้อยู่ใต้ฐานแนวรับที่มันขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ เนี่ยเราอาจจะมาไว้ตรงนี้ก็ได้ เพราะป้องกันการสะบัดหรือว่าการวิ่งของระยะแท่งเทียนนะ ก็ต้องดูว่ามันวิ่งไปกี่จุดนะฮะ เนี่ยเขาเรียกว่ากันหน้าทุนหรือว่า Tailing Stop สำหรับคนใหม่ฮะ ก็คืออาจจะงงๆนะว่ากันหน้าทุนคืออะไรวะ กันหน้าทุนอะไร อย่างเงี้ยทำให้เรานอนหลับสบายนะ ไม่ต้องคิดกังวลมาก หรือ อ่ะ อย่างเช่น อ่า สมมติเรา sell เหมือนกัน อ่ะ ยกตัวอย่างนะ ผมออกไม้ sell สมมติว่าไม้ sell ผมอยู่นี่ ทุนอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งสี่ ทีนี้ผมก็จะมี เอส แอล แต่ก่อน เอส แอล อ่ะ ถ้า sell <coughs> มันก็จะอยู่ใต้นี้ใช่ไหมครับ sell ไออ่า เนี่ยเส้น เอส แอล มันก็จะอยู่ใต้นี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันวิ่งลงมาแล้วปุ๊บ อ่า มันไม่วิ่ง เอ้ย มันต้องอยู่ด้านบนใช่ไหมฮะ ทีนี้ถ้ามันลงมาแล้วปุ๊บ เราก็วิ่งมากันหน้าทุนอย่างเงี้ย กันหน้าทุนอย่างเงี้ย มันก็เท่ากับว่าถ้าเกิดมันวิ่งผิดทัน มันก็ได้กำไรไปแล้วเนาะ เนี่ยเขาเรียกว่ากันหน้าทุนนะฮะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ